สวัสดีครับผู้ชมครับ วันนี้Pisit TV เราจะไปที่อบตกันนะครับ จะไปลงทะเบียนการใช้บริการเก็บขยะ ที่อบตห้วยทรายเหนือนะครับ เดี๋ยวไปข้างในกันนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงอบตแล้วนะครับ นี่ครับอบตห้วยทรายเหนือ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะครับ นี่ครับผู้ชมครับ เจอรถเก็บขยะแล้วนะครับคันนี้นะครับ คันใหญ่คันใหญ่ ขยะมาใหม่ เดี๋ยวเข้าไปข้างในกัน สวัสดีครับ <laughs> เราจะไปลงทะเบียนนะฮะเพื่อที่จะใช้บริการรถเก็บขยะคันนี้นะครับนี่ก็มาเขียนใบลงทะเบียนงานเก็บขยะที่อบตห้วยเสนอเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับลายเซ็นหน้า2นะครับพี่สิทธิ์ก็ได้มาที่อบตตรงนี้มาลงทะเบียนเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราก็นี่ครับโอ้นี่ตรงนี้ทางเข้า ตรงนี้ก็เป็นห้องประชุมกลับมาที่เก็บรถนะครับไปแล้วครับ
I don't know if I'm strong enough. I've never been the kind to give it up, but this time I don't know which way.